สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะสี่ประตูสวยๆ น่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ ตัวนี้เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ถังอยู่ใต้กระบะนะครับ ใต้ท้องรถนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ใครที่กำลังหากระบะใช้งานนะครับ คันนี้มีสีดำนะครับ ปี สองพันสิบ มือเดียวป้ายแดงซอกเดิมตะเข็บเดิมไม่เคยชนครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบแก๊สถังแก๊สมาแล้วนะครับ ใช้กันได้อีกยาวนะครับ สวยพร้อมใช้ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆประหยัดทนทานครับ มาชมมาเช็คดูรถที่มินบุรีนะครับ รถสวยมากนะครับ ไม่เคยชนเลยครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ สี่ถึงห้าพัน นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ เป็นสีดำนะครับ คันนี้มีให้เลือกทั้งสีดำและสีขาวนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์โทรสอบถามได้ครับ บริการจัดส่งให้ได้ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอนกับรถสวยๆคัดและเช็คมาทั้งคันนะครับ สีดำเงางามนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ ปี สองพันสิบ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร ก็ต้องบอกว่าใช้น้อยนะครับ โดยประมาณถือว่าใช้น้อย และก็เป็นรถที่กลุ่มของ ซี เอ็น จี ก็เป็นรถประหยัดนะครับ เป็น ซี เอ็น จี มาจากโรงงานนะครับ ใช้ได้สบายๆ ดูแลไม่ยากไม่เย็นนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในไททันพัทนะครับ แต่ที่แน่นอนคันนี้สวยในราคา สองแสน ต้นๆ กับกระบะ สี่ ประตูปี สองพันสิบ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ว่าจะถูกใจกับงบประมาณ ใครที่สนใจชอบเอาไปใช้งานนะครับ สายค้าขายนี่เหมาะมากๆนะครับ ประหยัดทนทานทำเงินทำงานสร้างอาชีพได้เลยครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ทั้งประเทศครับ แล้วก็ประหยัด ซี เอ็น จี ก็มีปั๊มโดยทั่วไปนะครับ ผมก็ใช้ ซี เอ็น จี ก็ไปไหนก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เราต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมสักหน่อยนะครับ ถ้าอยากประหยัดก็เติมน้ำมันกับเติม ซี เอ็น จี ไว้ล่วงหน้าแค่นั้นแหละครับ น้ำมันนี่แทบจะไม่ได้เติมนะครับ ถ้ายิ่งไม่ได้ใช้งานนี่บอกเลยว่าสบายๆครับ ก็ชมและเช็คดูได้นะครับ เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากแล้ว ที่เหลือสมาชิกก็ลองพิจารณากับงบประมาณความชอบที่สำคัญคือความเข้าใจนะครับ เราคัดและเช็คมาแล้ว สมาชิกบ้านไกลนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครดิตได้นะครับ การันตีว่าไม่มีโกงไม่มีหมกครับ การันตีการโอน การันตีการส่ง การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อ และคันนี้ไม่เคยชนเลยครับ ซอกเดิม เดิมจากโรงงานเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ พิจารณาในความชอบและงบประมาณนะครับ ที่เหลือสมาชิกก็ตัดสินใจ สำหรับผมก็คัดและเช็ค ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดแล้วเช็คแล้ว คัดมาจากทีมงานมืออาชีพอีกทีด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ดีผมไม่ลงช่องแน่นอนนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง รอรับรถที่หน้าบ้านเลยนะครับ เพราะว่าสวยทุกจุดแล้ว ไม่รู้จะมาส่องหาอะไร เพราะว่าสวยจริงครับ ใครชอบนะครับ ถูกใจบ้านไกลนี่ไม่ต้องเดินทางก็ได้ครับ เสียเวลารอรับรถที่หน้าบ้านเลยครับ ส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ กรุงเทพก็ไปชมไปเช็คดูได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เราคัดและเช็ครถสวยครับ